เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมมี่ Samcdma ช่องที่ฟังดูมันเกี่ยวกับหนังแต่ไม่เกี่ยวกับหนังนะซึ่งวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Roblox เหมือนเดิมแต่วันนี้มาอยู่ map หก พี เอ็ม นะเป็น map ผีที่คนไทยสร้างซึ่งเรากะไว้ว่าจะเล่นก่อนหน้านี้แต่เนื่องจากมีปัญหาบางอย่างทำให้ map ปิดไปชั่วคราวนะ แป๊บหนึ่ง map มันก็กลับมาเปิดหน่อยผมก็เลยว่าเออมาอัดเลยแล้วกันก่อนที่เผื่อแม่งจะปิดอีกรอบหนึ่งนะไปะเพราะงั้นพวกมึงเข้าไปเล่นกันดีกว่า เราไม่เอ้ยเชียร์เผลอเปิดพี่ซันขึ้นมาเลยมา
หมายความว่าไง
ไม่กูดูทีวี แต่ก่อนไปขอคุยกับทุกคนในนี้ก่อน ทุกคน
เดี๋ยว
ผมไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวกูสร้างเองก็ได้
ผมไปก่อนนะครับผมเอ้ย
เป็นเป็นออรี่
ไอสัตว์เพลงติดลิขสิทธิ์
เอาแล้ว
<laughs> ด่าไอสัตว์เพลง
เอาแล้ว
ใช่อ่ะหมายความว่าไงวะอุ้ยเกมพาร์ท
มันเปิดเลย
เอาแล้ว
เกมพาร์ท
เข้ามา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 ก่อน
มาโม ไหนไหนไหนห้องห้องห้อง
เราต้อง เรา
กดกด
เมื่อนี้
ต้องเดินไปตรง
กดเพย์
เลยเกม
ไหนกันอะ
แม่
พาร์ท
กดกดเพย์กดเพย์กดเพย์ฝั่งขวา
กด play ได้เลยเพื่อนกด play แล้วเข้ามาได้เลย
โอเค
อย่าอุ้ย
แล้วมันจะมีห้องกูอยู่อ่ะเห็นป่ะเห็นห้องกูป่ะ
ยูทูบไอ้กลุ่มยูทูบ ยูนิเวิร์สหนึ่งเหรอ
อืม มาเลย
มาแล้วมาแล้วเชี่ย
เอาว่าพอสตูดิโอภูมิใจเสนอ
อพาร์ตเมนต์ผู้ใดเนาะเฮ้ยเฮียไอสัตว์เลย
นี่เลย
เฮียหัวใจจะวาย
โรงเย็น
ไอ้ถ้าเพื่อนกูพูดนี้แปลว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
โรงเย็นหกเกมโรงเรียนแปดสิบปี
ถ้าเพื่อนกูเปิดนี้แปลว่าไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอก
โอ้ยคำเตือนเกมนี้มี jump scare
เขาบอกให้เรากลับบ้านได้แล้วนะเด็กๆ
ไหนวะ
อ๋อมันมีมันมีแปลไทยให้อยู่นี่หว่าดีอยู่
คุณครูครับผมยังไม่อยากกลับบ้านเลยผม
เปิดมา
อุ้ยเอาแปลไทยเออมีมี
อยากเล่นกับเพื่อนต่อ
เฮ้ย
ภาคไทย
เปิด เปิดเปิดมาไอ้นอนก็เกือบตายเลย
เออ แม่ง Play Studio มันอ่านนี้ป่าวะ P L A เอ้ย P A L L อ่ะ เฮ้ย หกพี
อ้าวนายยังไม่ถึงหน้านี่เลยเหรอ
เอ็ม ใช่เพื่อนกูเพิ่งเข้าเอง
เฮ้ยใช่ดิ
เลยพูดไอ้เมทานานั่นได้แล้วไหนวะกูไม่เห็นมี
มันเสียง jump scare
เออนอนมึง
jump scare อะไรเลย
นอนมึงนอนดู YouTube รอเลยรอพวกมัน cutscene พวกเราให้จบอ่ะ
คำเตือนเกมนี้มี jump scare และไฟกระพริบโปรดเล่นด้วยความระมัดระวังช่วงนี้รินพันๆ
เราคุยกันพร้อมกันนะ แต่พวกมันพวกพวกมัน แต่ถ้าไอ้นั่นมึงรอนี่เลยมึงเปิด
เฮ้ย
YouTube รอเลย
มันมีภาคไทยมันมีภาคไทย
เฮ้ยเจ๋งไอ้เหี้ยมีภาคไทย
โอ้กูอะ กูอะมือปราบผีแห่งประเทศไทยนะเว้ย
เดี๋ยว
แค่แค่
แค่เนี้ย
Home Sweet Home ถ้าเกิดมันยังดี
ผ่านลงแค่แค่แค่ผ่านแค่ผ่านลงมึงจะด่าเลยเนาะมึงผ่าผีพ่อมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
<laughs>
แม่งหน้าฮัลโหลแม่งน่ากลัวกว่าผีอีกอะ หน้าฮัลโหลแม่ง
หน้าครูไม่น่ากลัวผี
พาโลงเพื่อน
เหมือนทำงานอยู่ที่โรงเรียนมาแล้วประมาณร้อยปี
เออ
นั่นคือพะโลงอ่ะ
เออ
ใช่แล้วเพื่อนนั่นคือพาโลง
แม่ง ฮัลโหลกู
หน้าพะโล้อ่ะคนนี้
ฮัลโหลหรือปูนวะ
อันนี้มาอย่างเอ้ยมาแล้วอันนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
ไง
อืม
โอ้โหหน้าจม
มาแล้วพวกมึง
อุ้ยดูหน้าไอ้นอนดิ
เฮ้ยแม่งมีภาคไทยด้วยเฮ้ย
เอาวะเอาวะ
ดูดูหน้านอนดิไอ้นอนมีจมูก
เรียกผมไปภาคก็ได้นะครับผมภาคไทยได้
เอ้ยทุกคนทุกคนทุกคนมีจมูก
กูเห็นคอตัวเองกูเห็นตัวตัวเอง
เฮ้ยน้องเข้ามาน้อง น้องเข้ามาน้องน้อง
เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ย
นายคิดว่าไอ้ตรงนี้มันมีไว้ทำไมวะ
ไอ้เหี้ย กระจกไม่มีเงา แม่งกระจกเก๊
นอนนอนนอนมานอนนอนมานอนทางนี้นอนนอนทางนี้
เว้ย คิดยังไงกับการที่เราเปิดประตูได้ทุกบานวะ
ทำไมวะ
นอนทางนี้นอนนี่นี่เข้ามานอนเข้ามา
ไปกลัวมันต้องมีห้อง สักห้องแหละ กลัวมันต้องมีสักห้องแหละ
อ่ะเดี๋ยวห้องนี้ห้องนี้ห้องเก็บ
ไปเปิดยังไงอะ
เฮ้ย
ของกดตัวอีไป
แมงห้องอาบน้ำว่ะ
เปิดไงวะ ไม่เห็นเปิดได้เลยห้องเก็บของ
ใช่เหรอ
อย่าให้
โรงเรียนมีห้องอาบน้ำไม่ด้วยเหรอ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่
ไม่มีเลยวะ
กลับมา กลับมาเร็ว
เข้าไปทำไม
เขากะให้แบบ
เรียบร้อยโดนกู
แล้วต้องเข้าเหรอ
ทั้งวันค้างคืนที่นี่ไงวะ
แมง
เซนเยียซูเตีย
อืมลองเลยสบู่ตก
โรงเรียนโรงเรียน โรงเรียนโรงเรียนปกติทุกโรงเรียนมันมีห้องอะ
มีหลอดวิ่งด้วย
ทุกโรงเรียนมันมีห้องอาบน้ำอยู่แล้วไงปกติ
อ่า
อ๋อแท็บเล็ตอยู่ชั้นบนเราต้องไปชั้นบนว่ะ
ใช่ชั้นสาม
อ้าวเหรอ
ทุกคน
ห้องเรียนชั้นสาม
ได้แล้ว
ไปมาชั้นสาม
ทำไมมัน
แล้วทางขึ้นตรงไหนโอ้โหเสียงวิ่ง
เฮ้ยเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
ทางนี้ทางนี้
ดังสัตว์
อุ้ยมียันด้วย
ใช่ไหม
นี่อ้าวอ้าว
ทางนี้อ่ะมาเพื่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
โห
พวกมันเดินเข้าห้องไปละ
เข้า
ถ้ากะห้องหนึ่งอ่ะโอ้นักเรียนกี่คนวะนะ
อื ม
โอ้โห
อุ้ยเอาข้างบนนี่คืออะไรกัน
เฮ้ยนึกถึง
น่าจะเป็นโรงเรียนชั้นนำหรือเปล่าครับ
โรงเรียนชั้นนำเลยเหรอ
นักเรียนน่าจะเยอะน่าดูนะครับแบบนี้โต๊ะ
อุ้ยมีถังขยะหลัง
โอ้ก็ดู
เฮ้ยกูบอกเลยไม่มีโรงเรียนชั้นนำที่ไหนเขาใช้เก้าอี้ไม้อย่างนี้หรอกเพื่อน
ห้องด้วย
มสี่
<laughs> มัน
มสี่ทับสี่วะ
เอ้ยแต่เอ้ยแต่แต่
เฮ้ยมันไม่ใช่เก้าอี้ไม้มันเป็นโต๊ะไม้
เออเนี่ย
เนี่ยลองเอาเก้าอี้มาตั้งตั้งบนพื้นดูดิเพื่อนแล้วแบบลองยกเยกดูมันตกแตกตกแตกแล้วป่ะ
ตามสุด
เออเนี่ย
โรงเรียนมัธยมไง
<laughs> ถ้าตอกแตกตอกแตกไอ้ถ้าตอกแตกตอกแตกนั่นก็คือไอ้นั่นเลยนะแบบว่าโรงเรียนชั้นนำวะ
อะไรวะ
เออ
อาจจะแบบโรงเรียนมัธยมอะไรอย่างนี้
ไม่มีอุ้ยอุ้ย โต๊ะครู
อาจจะเจอคุณครูเพ็ญศรีที่นี่ก็ได้
สามใช่ไหมอันนี้ชั้นเท่าไหร่อ่ะ
เออ อืม
อุ้ยมหก
มห้าทับสองเนี่ยชั้นสามเลยปะ
กูกลัวเลย ทำไมเขาต้องชื่อเป็นสี
ห้องคอมพิวเตอร์ห้อง
<laughs>
เอ้ยเราอยู่ห้องมหกทับหนึ่งวะ
มาบอกชั้นสาม
ที่อ่ะไม่ใช่โมหกโมหกทับทับห้าวะปากหมาท้าผี
เฮ้ยเนี่ยแท็บเล็ต
<laughs> เฮ้ยปิดไปแล้ว
อะไรวะ
what อะไรกันเนี่ย
ห้องแล้วเพื่อนกูหายไปไหนกันสองคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเพลงธี่หยด
ปิดวิทยุปิดวิทยุปิดวิทยุ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
ปิดไปที่
ปิดวิทยุ
copyright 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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ปิดแล้ว
คลิปเหลืองอ้าว อุ้ยอุ้ย cutscene
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย jump scare ไหมเออฟอร์ดไหนฟอร์ดนับ
ผมผมลืมแท็บเล็ตโอ้ my god
เฮ้
โอ้
ย
อุ้ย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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อาจารย์
Garry's Mod
อ๋อ
เป็นอาจารย์
แป๊บนึงเปิดเสียงก่อน
เกเรมอนเซเยอร์
จานเป็นอะไรมึงดูดมาเนี่ยจานอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
จานดูดมาจานผมฟ้องนะครับอันนี้
ไอ้นอนจีด
อ่ะ
นะครับ
อ่ะ
เฮ้ยไม่หลอกแต่ปิดประตูใส่วะ
เอา อะไรกันเนี่ยเนี่ย
เออ เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ
cutscene อีกแล้ว
เฮ้ย อะไรอะ
กดการเอาชีวิตรอดจากครูสมศรี
จากครูสมศรี คู่มือการชีวิตรอด
ไม่ใช่เพนสีแต่เป็นสมศรีงั้นแล้ว
เฮีย ไอ้เฮีย
อะไรวะ
ห้องที่มีประตูยันติดสีแดงจะปลอดภัยนำเส้นผม ตะปูไปเผาเฮ้ยไปผสม
เอาละ
เอาล่ะ
แปลว่า
เอ่อแมง
เดโวหรือเปล่า
แปลว่า
เอ่อและ
สนุกละอันนี้ห้องนี้ safe เนอะห้องนี้ปลอดภัย
ห้องที่มียันน่ะจะปลอดภัย
อ่า
มัน
ห้องมียันแดง
มันหมายความว่าอะไร
แปลว่า
ไอ้ตะปูกับไอ้นี่มันอยู่ไหน
แปลว่ามีวิ่งไงพวกมึง ห้องนี้ว่ามียันแปลว่ารอด
เฮ้ยเฮ้ยอย่าไป
เออ
ใครอยู่หน้าห้องกูวะ
เปิดปิดปิดนะ เฮ้ย
ให้เปิดประตูไว้ไหม
โอ้มันมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
กลับไปกลับไปกลับไปเปิดประตูเข้าประตู
มาแล้วมันมาแล้วเอ้ยแล้ว
เข้า
ห้องนี้ก็น่า safe อะ
เราไม่ปิดประตูมันจะเข้าได้ไหมเนี่ย
ทดสอบดิมันจะเข้าไหม
เอ้ย
โอ้ยผีติดบั๊ก
ทำอะไรวะ ไปยังกลับไปแล้วล่ะ
อาจารย์ติดบั๊กมาแล้ว
เดี๋ยววะ
เฮ้ยใครปิดประตูมึงจะปิดประตูหาพ่อมึงเหรอ
มันแคมป์ทางออกปะเนี่ย
ไม่แคร์มั่ง
ก็เปิดประตูไว้ก่อนเลยแล้วกัน
เฮ้ยเหี้ย
มันบอกว่าให้หา
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คืออะไรอะเศษผมเหรอ
ตะปูกับส่วนผสมอ่ะเฮ้ยเออเอาเอามาเลยเพื่อนหยิบมาได้เลย เฮ้ยมันมามามา
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้วไปเผาที่ไหนอ่ะ
เอาทางตันทางตัน
ออนย
ทาง
โอเคเพื่อน
อ
มานี่เพื่อนมานี่มานี่มานี่
อย่า
ปิดทำไม
โอเคโอเค <laughs> ไล่ผมแล้วอ่ะผมมันอยู่ตรงนั้นอ่ะไฟแดงๆอ่ะ
ไหนวะ
เนี่ยตรงนี้อันหนึงอ่ะ
มันมันบอกให้ผสมกับตะปูอ่ะแล้วเอาไปเผา
เออโอเคมันต้องผสมใช่ไหม
ใช่ปะ เราก็เก็บมาก่อน
อุ้ย นี่คือเศษผมเหรอโอเค
แล้ว เออใช่แล้วเราก็
แล้วมันไปเผามุมไหนอ่ะ จุดไฟ
เรา
ไลท์อะไฟ
เอาไฟในเทียนในมือเราเผาได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันเผาไป
อืม
อ่ะแซมลงไป
อาจารย์อยู่
ทำไมมันมีเสียงวะ
แม่งเหมือน
เอ้ยอาจารย์เป็น
นั่นคือเสียงผีแน่เลย
กูว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกเพื่อนเราแบบเดินเดินไปเลยใช้เพื่อนเพื่อนแซมนั่นแหละถูกต้อง
อ่ะ เอา
เฮ้ย
แซม
ไปไปไป
มันเปิดประตูไม่ได้
ถูกต้องที่สุด
ด้วยความกล้าหาญชาญชัยอ่ะกูจะเดินไป
แล้วมันอยู่นี่แน่เลยเอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
คือตอนเนี้ยคือคือตอนเนี้ยผี
อ๋อเนี่ยมีอยู่
ผีผีมันดักหน้าห้องกูอยู่เว้ย
อะไร
เออเราได้ยินเสียงอะมันคือเสียงผีแล้วตกลง
ล่อมันไปไป
เนี่ยมันมันอยู่หน้าห้องเนี่ยอาจารย์เนี่ยอาจารย์อยู่หน้าห้องเลยเนี่ย
เราลากมันออกแล้วเพื่อนนะออกจากห้องนี้
ไปเราไปชั้นล่างกันดีกว่านอน
อือ
เอ้าไอออมตายละ ห้องออมมีของปะ
ไอ้หนีเล
นี่ไง ลองเลยลองมันแบบกูจะแดกมึงนะ
ย
<laughs> เหมือนในธี่หยดอะ
อุ้ย
ครูอยากได้ร่างหนู
อุ้ยไม่มัน มันต้องเผาทีเดียวเพื่อน
ก็เหรอ
เอ้ยไม่ใช่มันมันต้องเผาเรื่อยๆไม่ใช่เผาทีเดียวเราไม่สามารถเก็บเพิ่มได้
เราเปิดได้เฉพาะห้องยันใช่ไหมถ้า
ห้องนี้ก็มีนะ นะไอห้องเหมือนห้องครู
กูดูหลังให้อยู่แซม
เฮ้ย
แซมแซม
อ่าเพื่อน เราอยากรู้ว่ามันต้องเอาไปเผาตรงไหนอ่ะ
มันเข้ามาได้ไหมไม่น่าได้มั้งถ้าเราเปิดประตู
เฮ้ยนี่ไง
ใช่ตรงนี้มีอีกอันหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยเพื่อนไอ
แม่ง
ข้างล่างปะ
ไอเศษผมอ่ะ
เดิน
เผาข้างล่างปะเผาข้างล่างปะลองไปดูข้างล่าง
ออกไป
แม่งเดินวินวอล์กเลยเฮีย แม่งแย่ละ
เออ ของไหนวะ
เอ้ยแต่อันนี้มันก็มีเส้นผมแล้วประตูแปลว่าเราต้องเผาเลยเหรอ แล้วเผาตรงไหน
มันเก็บเพิ่มไม่ได้ใช่
แล้วแล้วกูต้องเผาตรงไหนวะ
น่าต้องเผาตรงนี้ ไม่มั่นใจ
มันยังอยู่ปะวะ
เดี๋ยวกูใช้ความกล้าหาญกูออกไปดูให้
อยากรู้ว่าแอบในห้องน้ำด้วย
ไปแล้วเพื่อนมันไปละ
โอเค
ห้องน้ำแม่งใช้แอบไม่ได้ด้วย
โดยตกใจกูเมื่อกี้หลอนไปละ กูได้เสียงวะ
อ๋อไอตรงที่มันมีของมันคือมัน
แล้วเนี่ย
เฮ้ยเสียง
เสียงกระซิบเราอยู่
เสียงใครเดินวะ
เดินชั้นล่างดีกว่า
เออถอยก่อน
เสียง
แอม
รักษาระยะไว้เพื่อน
เสียงจากไหน
เรารักษาระยะไว้
เสียงจากไหน
รักษาระยะไว้
งั้นงั้นแซมดูฝั่งออมเดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้
อยากรู้ว่า
เอาสิแซมมาแซมมา
แอมเผาที่ไหนอ่ะ
เราเนี่ย
ห้องนี้เช็คหมดแล้วป่ะโอ้ยมันตามเรามาเพื่อน
ว้า
เหี้ย
มันตามเราเนี่ยมันตามไม่ได้
กูโดน <laughs> แม่งกรี๊ดเลย
กูไอ้เหี้ย ไอ้
เออ
สัตว์เอ้ยทำไมเวลามันจ้องเรามันต้องมีเสียงนี้ด้วยวะ มึงจะเอาทุกเกมเลยไงไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าวแล้วเส้นผมหายอ๋ออยู่นี่ไอ้นั่นมึงลองเผาดิ อันนั้นปะ
เออ โอ้โห
ตรงไหนอะ
โอ้โห
เฮ้ยประตูนี้ล็อก
ครูครับผมขอโทษ
โอเค มันเอาหาย
แม่ง เล่นกูค้างนานเลย
โดน โดนตีตูดเลย
เอายังไง
ไม่เอาเดี๋ยวจานมา
มัน
ไม่มามันอยู่กับเซฟ
มันแคมป์กูอยู่มันติดกูอยู่อ้าวมันหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
เอาละ ได้ร้อยสิบบาทเลยได้ร้อยสิบ
เรียบร้อย
เฟส
บาท
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
สองปะเนี่ย
อ้าวอ้าวครูมาครูมา
เฮ้ย ปากจงกร
เฮ้ย
<laughs>
ตระกูลยามาสกิเอะ เออเฮ
เฮ้ย้บูทไม่ไม่จาน
ย
ดำลงไปแล้ว
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าจานมีเฟสสองอะเฟสสองหรือ
แม่ง
chapter สองอะเกมมันจะจบแล้ว
อ้าหูกูจะแตก
จบง่ายจัง
เฮ้ย
โอ้ยลิ้นใครลิ้นใคร
เฮ้ยเสียงรอจังอ่ะมันพูดว่าอะไรวะเมื่อกี้
อะไร
มันบอกว่าเจอไปแล้วใช่ไหม
เดินไปที่บ้านกาด
เธอไปแล้วใช่ไหมโอ้
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
อันนั้นคืออะไรวะไหมไทยวะไปเจอ
ได้ออกไปแล้วเย
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ไอ้นน้ท์มึงอยู่หลังสุดระวังโดนนะนนท์
เจอผีนางรำเปล่าสัญลักษณ์นี้อาจจะเป็นผีเจ้าที่เปล่าเพื่อนเนี่ย
ผีมวยไทยเปล่าระวังว่ามันต่อยมึงนะ
เออ
ผีมวยไทยอะ
ผีบัว
ขู่พระไอ้เหี้ย
ระวังโดน
เนี่ยละ
ระวังโดนผีบัวขาวมันจะไม่เอาโดนหลอกทางนี้
เออ เออ
อ้าว
เพื่อน
มันต้องมีทางดินั่นไงอ้อเปล่าอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงเดินมันมีทางเดินของมันเปล่า
โห โอ้เดิน
นี่ไงนี่ไงทางเดินทางเดิน
ไปอ่านเขา
เดินผ่านหญ้าไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่สมจริง
สมจริง
ที่นี่เราธรรมชาติไง
อุ้ยกอง
เฮ้ยอะไรวะหรือว่าเป็นผีกีฬาสีวะพวกมึงกูอยู่สี
ตีดิ ตีไม่ได้ กีฬาสี
สีส้มแล้วกันกูผูกพันกับสีนี้มา
เอ้ยรับสมัครนักเรียนปีการศึกษาสองห้าหกแปดมหนึ่งและมสี่จำนวนสามร้อยคน
สามร้อยคนเองเหรอน้อยจังวะ
ที่ Google Site
กูก็ใส่
กูเกิลไซส์เลย
วิวไฮยอมบาลาสนาสคูอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ไหนอะ
โห
เฮ้ยเฮ้ยหัวกูขาดหัว
เราตาย
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว
ผีอะ
เจอครูสมมรสีเหลือ
คนนี้กูจะ
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
ครูเสียไปยี่สิบปีแล้ว
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
แกเสียไปแล้วจะ
บอกเลยว่าต้องเข้าไป
เห็นว่าโดน
หนึ่ง
ห้องนั้นอ่ะ
ทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
แล้วตอนแรกก็แปลไทยไม่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมีเนื้อเรื่องว่ะ
เฮ้ย อุ้ย อุ้ยเซิร์ง
ครูหน้าตาเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
เซิร์งเลย
ฟังฟังฟังก่อนเพื่อน
เวลา สิบแปดนาฬิกา
เฮ้ยลุกขึ้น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  คนไทยเป็นไทยหรือเปล่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย เฮ้ยอ้าวอยู่ดีก็ตายไอ้เหี้ยฟังเพลงชาติแล้วตาย
ยังไงยังไงโดนโดนโดนของไงโดนของโดนของ
ฟังเพลงชาติแล้วตายไอ้เหี้ย
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
ดูของ
เปิดประตูให้ผมออกได้รึเปล่าครับ
เปิดประตูให้ผมออกได้ไหม
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
จะเอาไปไว้ตรงนี้
เอามึงเป็นยามมึงไม่ช่วยกูหน่อยเหรอ
อืม
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
เปล่า
มึงไปเอากับผมอ่ะเอาแย่
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะมีผีป่ะ โอ้
ยอมตองบุรี ฮะฉันไม่ต้องการที่จะเข้าไปตึกนั้นอ๋อ
ตึก
กูว่าโดนละ
โอเค
โชคดีล่ะ
ตึกผีสิง
โชคเลือดอะดิเฮ้ยมึงไม่ช่วยกูหน่อยวะยามมึงเป็นยามภาษาอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย ถ้าเป็นงี้ ไอ้เหี้ย
ไปที่ชั้นห้าตึกโอ้โหเหี้ย
อย่างงี้ต้องกูต้องไปรายงานผอแล้วเหี้ยยามไม่ทำหน้าที่
ไอ้เหี้ยมึงดูตึกดิมึงดูข้างล่างดิแม่งน้ำโดนไล่ที่
กูว่าโดนแล้วล่ะ
ไง
ผายเลย
ตึกแบบนี้แถวแถวบ้านกูเขาเรียกว่าตึกผีสิงไอ้เหี้ย
เอาเลย
เนี่ย
step เดิมไว้ยดูหน้าดูหลัง
เอาเหี้ย
อ่ะ
ลิฟต์ก็มีเสือกขึ้นไม่ได้พวกกูต้องเดิน
ไอ้เหี้ยไม่เปิดหรอ
เออ
แล้วกูต้องขึ้นไหนวะเนี่ย
ทางนั้นมานาน
โอเคเราไปข้างหน้าดีกว่าไม่มีอะไรเลย
อ๋อตรงนี้
ไอ้นอนมีอะไรบ้างทางนั้น
เราดูข้างหลังอะเด
step
ไม่มี
เอาถามจริง
เดิม ดูหน้าดูหลัง
โอ้ยเดินวนไม่ได้ เนี่ยไต่ตรงนี้ขึ้นมาได้ปะ
ขึ้น ขึ้นตรงไหน
เฮ้ย หน้าบ้านข้างหน้าบ้านนี่ไงตรงบันไดนี่บันได
นี่เหรอ
เจอแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขึ้นรอเราขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวมันเดี๋ยว
อ๋อ
มาดิมา
มันคลาดเคลื่อนเดี๋ยวมันคลาดเคลื่อน
มามามา มามามา
อ๋อไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ห้อง
อ้าว
มา
ประชาสัมพันธ์นี่หว่า
ห้องประชาสัมพันธ์
นี่บันไดพี่
ไหนวะ
นี่ไงแบบ ใช่ปะ
ห้องการเงินแล้วก็
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ประตูเหล็กเนี่ย
ห้องทะเบียนเฮ้ยกดเปิดได้เปิดไม่ได้เพราะไม่มีกุญแจ
แล้วขึ้นไงอ่ะ
ไม่ได้เหมือนกัน
สถานที่เบฟจากไหนวะเนี่ย
แล้วมันขึ้น ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย มันต้องมีทางขึ้นดิ
<laughs>
ใครค้างออกกูเอ้ยนี่นี่ทางอยู่นี่ทางอยู่นี่
กูเองกูเองกูเหนื่อยกูเหนื่อยใช่ป่ะอ๋ออ้าวเปิดได้
ในกลาง อ้าวเปิดได้เหรอ
เราก็เดินอ้อมตั้งนานโอ้
ว่าจริง
เราให้เกียรติท่านสุภาพ
เอ้ย
นี่ลิฟต์เหรอ
บุรุษเดินขึ้นไปก่อน
ลาลาลา
ไอ้น้องขึ้นไปดิ
ทำไมเปิดลิฟต์ไม่ได้วะ
ลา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 
โอ้ย โอเคตรงนี้น่าจะยังไม่มีอะไรปะ กูว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ห้องตึกเรียนปะ
ชั้นห้าเลยเหรออันนี้ชั้นเท่าไหร่แล้วนะ
เอ้ยไม่มีหรอกเนี่ยไอ้ครูสมรศรีอะมันอยู่มันอยู่มันอยู่ตึก
ตึกนู้นไง
ตึกหนึ่งเออมันอยู่
นู้น
เออ
ตึกหนึ่ง
เราอยู่อีกตึกหนึ่ง
ให้ทำอะไร ให้ทำอะไร
<laughs>
นี่
ให้ทำ
โอ้ย
อาจจะเป็น
อะไรได้วะ
เหี้ย
อาจจะเป็นครูเป็นสีอย่างที่มึงพูดถึงก็ได้ <laughs> กูว่าโดนละโอ้โห แม่งกว้างกูว่าโดนละ
ปา ดเอ้ย
ไหน
อะไรวะ
อะไรโอ้โหแม่งมองไม่เห็น
ไม่เห็นมันนึง
กูปิดไฟที่
แป๊บนึงโอ้นี่ไงพรุ่งนี้
ให้ออกออกก่อนอ๋อนี่เออ
พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัดกลับมาบลือเอากุญแจห้องดีไปเก็บไว้ห้องนาฏศิลป์โอ้โหกูถูกครูวลินทร์โอ้ย
ดิฉันไปต่างจังหวัด
Walking Simulator
ห้องนาฏห้องนาฏศิลป์อ่ามาคู่กับผีนางรำ
นั่นไง
Walking Simulator
สมก็เป็นไทยจริงแม่งมีโรงเรียนต้องมีผีนางรำ
ออมเดินมา
Home Sweet Home แถวบ้าน่
เดินอยู
ออมคอยดูหลังด้วย
เออก็ดู เดี๋ยวกูดูหลัง
Home Sweet Home แถวบ้านอันนี้อะไรกัน
เอ้ยกูดูทำไมเนี่ยเฮ้ยปิดไฟ
อะไรผมฝากกุญแจห้องเวทีโอ้โห
ตึกวิทย์
ผมฝาก
อ่ะตลกวะเนี่ย
นี่ตึกวิทย์
อันนี้
ไว้กับ
บอดีไปสัมมนาจังหวัด
ตลกวะเนี่ย
หมวด
กับครูสิริธรตึกวิทย์ก็ตึกเก่าปะ
พอดีเพิ่ง
อันนี้ตลกไหมครับ
ตั้งแต่วิเหรอวะ
ตึกวิเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูว่า
เฮ้ย
แต่กูว่าอะไรเงี้ยตึกวิทย์ตึกเก่าจริงด้วย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ตลกไหมเนี่ย
ตึกเดิมอะ น่ากูว่าไอ้เหี้ย
โหยตึกวิทย์ตึกวิทย์
เฮ้ยกูกระโดดลงไปจากตรงนี้ได้เลยไหมเนี่ย
ไม่ได้เพื่อนรอละ
Go to site building
เออ
เอาละมึงเจอผีเล่นวิทยาศาสตร์
ตัวอะไรมันหลวมตัวอะไรมันเหลี่ยมวะ
แมง
Samcdma
แน่นอนเพื่อน ตัวกูเรียนไม่ใช่เสร็จ
<laughs> ตัวมันยังเหลี่ยมอะ
เออกูเป็นใจแอนเนี่ยเพื่อนกูเป็นใจแอนเนี่ย
เราเหลี่ยมทั้งตัว
มึงว่าจังหวะเดินลงเนี่ยมีปะ
ไม่น่ามีนะกูว่าตึกนี้มันเอ้ยแต่ตึกนาฏศิลป์นะมักจะมีเสมอเลยลองบีโธเฟนออกมาเลยลองโดนบีโธเฟนออกมาหลอกนะ
ลุกไม่ได้
<laughs> เป็นเครื่องดนตรีไทยได้เลย
เฮ้ยรอด้วย
ลุกบนบันไดแล้ว
อ่ามามามา
เราเดดบายอยู่
ไม่รอรอเข้ากับตายเราไม่เราไม่รอคนข้างหลังไว้เกมผีอะ
อ๋อนี่ไง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้วกูเกือบลงไปอีกชั้นหนึ่งอะ ถ้าลงไปอีกได้เนี่ยกูว่าแม่งไม่ธรรมดาละ ครับป่ะ
ชั้นใต้ดิน
ในยังเรื่องลึกลับของตึกนาฏศิลป์นี่
เดี๋ยวกูเปิดจู่ให้ดูเลย
เมคานาเดะ ไอ้นั่นเป็นเมคานาเดะอะ
ไอ้เหี้ยกูตกใจ
เฮ้ย
พี่เบที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
เชี่ย
ไม่ไม่ไม่
เอา
เล่นบาสหายใจยังไง
เฮ้ย
ไอ้ลี
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ลีไอ้ลีไอ้ลี
กายหยาบกายหยาบ
แมงโชว์บิดคอว่ะเฮีย
ไอ้ลีไอ้ลี
เฮ้ย
มึงว่ามันจะพุ่งเข้ามาหาเราวะ
กางเกงกูเหมือนกางเกงสมัยก่อนเลยอะ
มึงว่ามันจะพุ่ง
ทำไม มึงพูดที่อะไรเนี่ยกูถ้าเกิดกูอยู่ตรงนั้นนะเฮียมึงพูดที่อะไรเนี่ย
ใครกระทืบเท้าอยู่วะ
ว่าพุ่งเข้าหาเรา แล้วมันพุ่งเข้ามาแล้วเว้ย
ใครเป็นตอแตกตอแตกตอแตกวะ
ไหนไอ้สัตว์รุ่นพี่เหรอคิดว่าเก่ามากไหมวะ เดี๋ยวกู
แล้ว
อย่า
รุ่นน้องเปิดเองไอ้เหี้ย
โอ้ยนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นเลยไอ้เหี้ยอยู่นู่นเลยอยู่ชั้นบนสุดเลยอ่ะ
หากุญแจห้องซ้อมลำ
รอเออ
เออน่ะเห็นป่ะเห็นแสงว่าขาวๆตรงนู่นอ่ะ
ในห้องไปจุกได้อะ
เอาแล้วมันไม่มีห้องปลอดภัยเหรอวะ
เอา
เฮ้ยห้องน้ำหญิงแม่งล็อกแล้วแบบล็อกไม่ให้เข้าเลยอะ
เอา เอา ไม่เข้า
เข้าห้อง
ตรงนี้ขึ้นไม่ได้
ทางนี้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 
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไปอีกชั้นไม่ได้
ทางนี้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 ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ไม่เห็นตลกเลย
เราต้องขึ้นอีกฝั่งป่ะ
ใช่ใช่ขึ้นอีกฝั่งขึ้นอีก
กูว่าโดนแล้วล่ะ
ห้องลำ
ชั้นสองเพื่อนลงมาชั้นสอง
ห้องซ้อมลำ
เอ้ามึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ชั้นอยู่ชั้นสาม
อยู่อยู่อยู่ชั้นสาม
อ้าว อ๋อมันเออชั้นสามไปได้นะว่ะกูลืมไป
ทำไมเห็นอะไรอยู่เลย เปิดห้องนี้ได้
กูว่าโดนละ
เห็นมันมีอะไรข้างบนเรืองแสงเรืองแสงข้างบนปะ
ระวัง
ไอ้เหี้ย
โอ้
อะไร
เฮ้ยกูยืน
โอ้ shit
กูยืนรอแล้ว
ไอ้มันหาแล้ว
นักบาส เฮ้ยมันต่อยกันทำไมอู้ด้วย
อย่าอย่า
เราควักกันไกลเลย
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูยืนทำใจคิดว่ามันจะมาเข้ามาหากูที่ไหนมันเลี้ยวเข้าห้องพวกมึง
แล้วแม่งห้องไม่มียันเลยเหรอไอ้
ขึ้นไปบวกแม่งดี
เออ
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยวิทยาศาสตร์เขาไม่เชื่อเรื่องผีกันไอ้เหี้ยแต่ผีมันมาอยู่ในตึกมึงอะ
ขึ้นไปบวกแม่งดี
เสียงจะต้องพูดหัวหัวเลยเมื่อกี้
เหี้ย
ไม่ขอด่าเลยจ้ะ
เฮ้ย
เอ้ยตัวละครให้เราเล่นเป็นคนไทยจริงวะเนี่ยไม่ไปสวนมันกลับวะ
เมื่อกี้กูทำใจรอเลยอะแบบยืนรอรับเลยเฮียที่ที่ไหนได้แม่งเดินเลี้ยวเข้าไปหาพวกมึงอะ เฮ้ยนี่
เอ้าทำไมมัน warp มา
เฮ้ย
ไงอันนี้เอาว่ามา
มัน warp เฉยเลย
กูว่ามี cutscene ไหมดูดิ หรือว่ามันมีของอะไรมันบอกว่าให้เอากุญแจใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
ไหน
Go to พยอมท้องบิว
หาสักโต๊ะปะ
อืม
ไอเด็กเหี้ยรุ่นพี่เหี้ยอะไรกูตีไส้แตกเลยสัส
แล้วผม
<laughs>
มึงไม่รักรุ่นน้องบ้างเหรอเนี่ยกูมาเรียนเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเป็นที่อะไรทำไม
กูขำ
เอ้า
ผีรุ่นพี่
ไอ้เหี้ย
แล้วกลับไปกลับไปอีกตึกนึงเหรอ
ชอบหลอกรุ่นน้องวะแทนที่จะมาสอนพวกกูไอ้เหี้ย
กูขำไอ้เหี้ยนนท์ด้วยเลยไอ้เหี้ยเสียงมันโคตรโหยหวนเลย
อีกตึก ไปที่ตึกหนึ่งเหรอ
เอ้าแล้วหากุญแจไงอ่ะ
เอาได้แล้วเพื่อนได้กุญแจแล้ว
เอาได้ได้เหรอปาจัดไป
ได้แล้วไปที่ตึกหนึ่ง
อ้าวพวกมึง
ปยมตง
โอ้นั่นไงไอ้เหี้ย เพราะว่าคนเดินนำหน้ามักจะโดนก่อนเสมอเลย
ปยมตง
กูไม่ชอบบันได เราไม่ชอบทราย มันรั่วและหยาบ
อ้าว แล้ววะ
กว่าจะได้มา แทบแย่เลยนะเรา
อ้าวเรียบร้อยโดนขังอยู่ข้างใน
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าว ตลกฮ่าฮ่าอีกดี
เฮ้ยอ๋อเราออกมาแล้วเราออกมาแล้วไปไปไป
จบแล้วปะ จบแล้วปะ go to unlock นี่ไงจบแล้วปะ
เย
ไม่ใช่
ไอเราต้องไปห้องเต้นวะแดนซ์อะไรเนี่ย
้
ไปห้องนาฏศิลป์ปะ
ห้องหน้าสื่อ
เออห้องนาฏศิลป์แล้ว
เย
แม่ง้ตั้งชื่อแดนเลยเฮียไม่ตั้งลำ <laughs> ไม่ใช่
อาอาคารพยอมทองนี่ไงชื่อชื่อชื่อโรงเรียนคือพยองทองเว้ย
ตรงตามศัพท์ เฮียพยองทอง
เอาวะ
แม่ง
มันชื่อเกาหลียังวะ
เอาละกูจะเจอตัวอะไรอีกดิ กูโดนผีรุ่นพี่กระทืบไปแล้ว
โรงเรียนป๊อปเปล่า
กูไม่มีอะไรจะเสียอะไรไอ้เหี้ย
อาจจะเป็นผีนางรำก็ได้นะเว้ยอาจจะออกมาลำโชว์มึงไง
อืม
เหมือนโรงเรียนกูเขาเล่าว่าเขาเล่าว่ากลางคืนมึงอย่าอยู่เย็นมากเลยเฮียเขามาโชว์หักคอให้มึงดูได้ไหมกูก็กลัวกันเลยไอ้เหี้ย
โอ้คิด กูกูกูจะโดนเขาเอาขุยไล่ตีกูดิ
เฮียเขามาหักคอโชว์มึงได้ไหมเฮียกูแบบแม่งสยองขวัญเลย
เดี๋ยวว่าอยากเห็นคนลำ ท่า TikTok ให้ดูอะ
นี่ไงถึงละจะถึงละใกล้ถึงละจะถึงละถึงละ
รายงานทุกสถานการณ์บาย Samcdma
แก เอา เหมือนทุกคนนะ
เฮ้ย
โอ้
นี่ไงกูว่าแล้วนี่ไงมา
ไอ้
ย
ละ
เหี้ย
เอาแล้ว มึงชี้ใครเนี่ยกูอยู่นี่
พี่จัน เฮียพี่จันสี
เดี๋ยวมันก็พุ่งมาหาพวกเราจะถามดิ
พี่จันสีบอกว่านี่กุญแจอยู่นี่เอา
อ๋อชี้กุญแจเขาชี้กุญแจ
เขาเป็นคนดีอยู่เขาเป็นคนดีอยู่
น้องก็ไปเก็บดินั่น
เขาเป็นผีดีอยู่
น้องก็ไปเก็บดี
ไปดิไปดิ
ครับ
ไปดิ
ขอบคุณ
ไปดิ
มามา
ครับ
ไอ้นั่นมึงเข้าไปดิมึงไปดิเดี๋ยวมึงเข้า
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ กูหยิบละกูหยิบละ
ขอบคุณครับ
เอา
ไม่ใช่อยู่ดีแม่งลุกขึ้นมา jump scare เหรอ
เออ
เว้ย
วิ่งดีกว่าเหี้ยกูไม่ไว้ใจมัน
สวัสดีครับพี่ไป
เอาไปดีกว่า
ไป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 กูวิ่งละ
กูไม่ไว้ใจมัน
ไม่มา
ไอ้กูได้เสียงรถไอติมอะ
ไอติมมา
เฮ้ย
แล้วไอติมเที่ยงคืน
อะไรอีกอะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
อุ้ยประตูปิดเองอุ้ยผีพี่บาส
เหมือนจะหัน
พี่หมิ่นพี่เบส
เฮ้ย อุ๊บ
ทุกอย่างชื่อ
เออ
ไม่ใช่เหรอปกติโรงเรียนผีเยอะอยู่แล้ว
อะไร
พญานันเปรตสทูอะไรอย่างเฮ้ยสเกลตัน
เฮ้ย เฮ้ย
ได้โปรดนั่งลง
นั่งลงซีอ่านั่งลงซี
ผม มา
ผมมาเอากุญแจครับ
กุญแจ ครับ
ผีเยอะอย่างนี้มึงปิดไปเถอะไอสัตว์โรงเรียนเหี้ยอะไรเนี่ยสอนคนหรือสอนผีเถอะไอ้เหี้ย
เออ
หกโมงไงหกโมงไง
ดูเรียนผนึกมารกิบิโตฮาราเต้
โอ้โห
ข้อ
ข้อสอบ
สำหรับเด็กดื้อ
ไอ้เหี้ยตูแล้วมานั่งทำข้อสอบเหรอ
ไอสัตว์กูเด็กดื้อตรงไหนเฮีย
มันง่ายมาก
อ๋อ
ถ้าเธอทำถ้าเธอทำได้ฉันจะให้รางวัล
แล้วถ้าเกิดกูทำไม่ได้ให้กู
มีแปล
ให้กูเกรดศูนย์ไหมให้กูเกรดศูนย์ไหม
มีภาคไทยเลย
เออ
อันนี้บอดี้เบสิกมันนะทำผิดอะไรตี
ให้กูทำอะไร
ไหนกูทำอะไร
ไหนมา
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย เอาคอไปไกลจานเดี๋ยวกูตบแม่งเลย
อะไรวะ
อุ้ย ดับเบิลยู
A
เอส ดี เอฟอะไร
S D F คือ
เฮ้ย
อะไรวะ
ก็กูกดถูกแล้วไงอาจารย์มึงเป็นคุยอะไรกูพยันหน้าแม่งเลย
โอ้ย
อ้ากูมันบีบคอกู
เฮ้ย พ่อมึงไงไอ้เหี้ยยี่สิบ
ตายแล้วเหรอ
ยี่สิบยี่สิบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เขาตายกันแล้วเหรอ
ลบห้าสิบก็ต้องได้สามสิบอยู่วะ
มันอีกรอบอีกรอบมันบอกมันบอกว่าให้กูเลือกเหรอ อะไรวะ
เฮ้ยแซมเสร็จแล้วว่ะ
โอ้โห แป๊บนึง สิบห้าคูณสอง ลบ ยี่สิบหารสอง
ถ้า
เท่ากับยี่สิบ
ถ้าถ้า
อ่ะ
ถ้าเจอวงเล็บทำในวงเล็บก่อนนะเพื่อน
มากูเสร็จละมา
ในที่สุด
คุยเถอะอาจารย์กูคิดว่าให้กูกด
ทำได้ดีมาก
A S D F กูก็รอสักสี่ปุ่มเลยกูว่ากูผิดที่อะไร
<laughs>
<laughs> ปัญญาอ่อนที่หายเลย้เหี้ย
เฮ ยแม่งล้วงละล้วงออกมาละ โอ้โห
ผีอาจารย์เหี้ยสกปรก
อี
อือ
แย่ เอาไปเก็บไว้ในคอมทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
<laughs>
รายงานเลยไอ้เหี้ยอาจารย์คนนี้มีพฤติกรรมที่แย่เอากุญแจเก็บไว้ในคอ
โอ้ย
เนี่ยส้นตีนแล้ว
เอาออกมาจากห้องอาจารย์เลย
ที่อาจารย์เขาไล่ละเราไปไหน go go back to
ไป ไปหายามสรุปยามแม่งเป็นผีอีกไอ้เหี้ย
โอ้โหจบละ
เอา
ชีวิตกูแม่งโดนหลอกตั้งแต่หน้าประตูยันหน้าโรงเรียนเนี่ย
ผียามเป็นตัว robot เลย
แต่ยาม security ที่นี่เขาแต่งตัวดีว่ะทำไมของกูแต่งตัวดูแม่งดูเป็นพันโลงเลย
พี่ยาม
อ๋อ
พี่ยา
ผมได้กุญแจมาแล้วนะเปิดยังไงเหรอครับ
กูว่านะ
กูว่าโดนละ
เป็นแบบที่เฮียนอนพูดแน่เลยเฮีย
พี่ยาม
ไม่แปด
อ้าวตายแล้ว
เออ เออ
เอ้า
โอ้ยโดนแมวข่วนตายเลย
ไม่นะ ฮะ
เอ้ยตีมอเตอร์
ฉันจะรีบออกไปจากที่นี่แล้วสิ
ไอสัตว์มึงมีกุญแจคือมึงไขประตูมึงจะไขหน้ายามหรือยามตายมึงก็หนีได้ไอสัตว์ไปเร็ว
เออ แล้วเราตรงไหน
หลอก
โอ้นี่ไง
อ้าว
ใครออกไปเลยเฮ้ย
เอ้ยหนีรอดแล้วอ้าวพาสองแม่งมีพาสองด้วย
part สอง ไอ้เหี้ยอาจจะแบ่ง part ด้วยทุกคน
โอ้เชด
เนี่ยไป งั้นโปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> ขึ้นไว้ก่อน อืม